วันนี้เอาคันด้ามก๊อกเต็มของค่ายเฟนวิกแล้วก็อาบูมาแนะนำให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกัน เป็นคันตีเหยื่อปลอมท่อนเดียวแล้วก็ 2 ท่อนในซีรีส์นี้นะครับ รุ่นแรกจะเป็นตัวเฟนวิก Eagle GT นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลเก่าแต่ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะว่าชื่นชอบในด้ามก๊อกเต็มแบบนี้นะครับ เป็นความยาว6ฟุต6 เวท 87 นะครับ ตัวนี้ นะครับ ลวดลายจะเป็นตัว blank จะดูสีเขียวนะครับ เนื้อ blank จะเป็นตัวสีเขียวนะครับนี่ ด้ามก๊อกคลาสสิกแบบนี้ นี่นะครับ มีให้เลือกทั้งท่อนเดียวแล้วก็2ท่อน พกพาสะดวกหรือว่าจะใช้ท่อนเดียวนะครับก็ได้ รุ่นที่ 2 จะเป็นตัวอาบู100 ปีนะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นความยาว6ฟุต7เวท 87 นะครับ ด้ามก๊อกเต็มแบบนี้คลาสสิกแบบนี้เหมือนกันเลย นะครับ ตัวนี้มีให้เลือกทั้งท่อนเดียวแล้วก็2ท่อนนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพกพาสะดวก 2 ท่อน นี่นะครับ ทั้งของอาบูแล้วก็เฟนวิกสนใจสั่งกันได้ที่ตี๋น้อยตกปลาครับ